การศึกษา ถือเป็นรากฐานของการเรียนรู้ที่สำคัญเพื่อพัฒนาเด็กไทยให้มีความพร้อมและเป็นคนที่มีคุณภาพ การพัฒนาคุณภาพเด็กและเยาวชน มีการประเมินที่มองไปถึงชีวิตในอนาคต โดยยึดหลักการสำคัญคือต้นแบบของการเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งเน้นที่ความรู้และทักษะใหม่ที่จำเป็นเพื่อการปรับตัวให้เข้ากับโลกที่เปลี่ยนแปลง ให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างต่อเนื่อง หากกล่าวถึงโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ คงเป็นที่ประจักษ์แก่ใจทุกคนว่า นี่คือสถานศึกษาอันเป็นความภาคภูมิใจแห่งหนึ่งของชาวจังหวัดเชียงใหม่ เนื่องจากเป็นโรงเรียนระดับปฐมวัยและปฐมศึกษาประจำจังหวัด ซึ่งมีความเก่าแก่ มีเกียรติประวัติที่ควรค่าแก่ความภาคภูมิใจยิ่ง นับเป็นเวลากว่า6 ทศวรรษมาแล้วที่โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ ได้มีบทบาทสำคัญในฐานะผู้ประสิทธิ์ประสาทความรู้คุณธรรมแก่เยาวชน ให้เป็นเยาวชนคุณภาพสู่สังคม โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ ถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อปีพุทธศักราช 2492 โดยใช้อาคารเรียนชั่วคราวที่โรงเรียนสตรีคำเที่ยงอนุสรณ์ ต่อมาได้ย้ายมาทำการก่อตั้งในสถานที่อันเป็นที่ตั้งปัจจุบันนี้ ในปีพุทธศักราช 2497 ซึ่งสถานที่ตั้งในปัจจุบันนับได้ว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันเนื่องมาจากเป็นพื้นที่เดิมของวัดกิติ มีองค์พระเจดีย์ที่สวยงามเก่าแก่อายุมากกว่า 500 ปีเป็นสัญลักษณ์โดดเด่นของโรงเรียน และเป็นศูนย์รวมใจของบุคลากรทุกคน จากอดีตจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ ได้รับการพัฒนาอย่างมุ่งมั่นด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่ายเข้ามาประสานเป็นองค์กรร่วมคิดร่วมสร้าง ให้โรงเรียนก้าวหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ได้แก่ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการชมรมผู้ปกครองและครู คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง คณะกรรมการมูลนิธิอนุบาลเชียงใหม่ คณะกรรมการชมรมบัวบาน ที่ประสานความร่วมมือสนับสนุนกิจกรรมโรงเรียนอย่างเต็มความสามารถ ด้วยปณิธานอันแน่วแน่ที่จะสร้างอัตลักษณ์ของนักเรียน ให้เป็นผู้รู้รักษาสุขภาพ มีความมุ่งมั่นในการเรียนรู้คู่คุณธรรมที่งดงาม ตามปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า สุขภาพดี คุณธรรมงาม วิชาการเลิศ โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ หรืออีกนามหนึ่งว่าโรงเรียนชาวบัว โรงเรียนที่มีตราสัญลักษณ์สำคัญคือ ดอกบัว โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ เป็นโรงเรียนชาวบัวที่งดงาม ด้วยสภาพแวดล้อมที่บ่งบอกถึงแหล่งเรียนรู้ที่สมบูรณ์ทุกด้าน เอื้อต่อการปฏิบัติ และกล่อมเกลาจิตใจให้ลูกชาวบัวทุกคน ร่วมวิถีชีวิตชาวบัวที่อบอุ่น ทุกตารางของพื้นที่ 9 ไร่ 3 งาน 50 ตารางวาของโรงเรียน ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อครูและนักเรียนทุกคน นักเรียนได้รับประสบการณ์ทุกด้าน ผ่านประสาทสัมผัสกับสภาพธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่งดงาม ผสมผสานกับเทคโนโลยีอย่างกลมกลืน โดยนำเอานวัตกรรมและเทคโนโลยีมาประยุกต์กับกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนได้มีการพัฒนาทางด้านความรู้ เจตคติและกระบวนการ โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่มีการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนานักเรียนให้มีความพร้อมด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาเต็มศักยภาพ ตั้งแต่ระดับประถมวัยถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีกิจกรรมเสริมทักษะความสามารถพิเศษ ได้แก่ การจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารโดยครูชาวต่างประเทศ การเรียนรู้ภาษาจีน การจัดการเรียนรู้ส่งเสริมศักยภาพคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และโครงการ English Program ทุกกิจกรรมการเรียนรู้มีความมุ่งมั่นตามวิสัยทัศน์พันธกิจของโรงเรียน เพื่อก้าวสู่ความเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล และพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน บนมาตรฐานแห่งความเป็นสากลอย่างเต็มที่ โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ โรงเรียนต้นแบบมาตรฐานสากล ระดับประถมศึกษา โรงเรียนวิถีชาวบัวที่ไม่ละเลยคุณธรรม วัฒนธรรมพื้นบ้าน ความเป็นไทย ที่ยังคงยึดมั่น ปลูกฝัง และส่งเสริมไปพร้อมๆกันกับความเป็นสากล โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ จึงเป็นสถานศึกษาขั้นพื้นฐานที่ได้ชื่อว่าเป็นตัวอย่างของโลกการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างแท้จริง บัวดอกน้อยในอนุบาลที่ล้ำค่า คือดอกบัวสวยสง่ากว่าดอกไหน บัวดอกอื่นงามด้วยปุ๋ยที่ใส่ไป แต่บัวในอนุบาลงามคุณธรรม เรามุ่งมั่น อบรม บ่มนิสัย สร้างบัวให้เก่งดีมีสุขล้ำ เสริมคุณลักษณ์ พึงประสงค์ สร้างกิจกรรม จริยธรรมนำติดตัวคู่บัวไทย แหล่งเรียนรู้โบราณสถานที่มีอยู่ เราเชิดชู ชี้นำให้น้อมไหว้ กตัญญูหมั่นเรียนรู้จำใส่ใจ อนุบาลเชียงใหม่ เด็กไทยงาม